ความอยากนี่แหละถึงจะเราจะเห็นทันทีว่าความอยากนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ใจเรากระเพื่อม ทำให้ใจเราทุกข์ขึ้นมา แล้วถ้าเราอยากที่จะหยุดความอยากนี้ เราก็ต้องอย่าไปทำตามความอยาก วิธีที่เราจะไม่ทำตามความอยากเราก็ต้องเห็นว่าสิ่งที่เราอยากนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทุกข์ ไม่ใช่ได้ทำให้เราสุข พอเราเห็นว่ามันจะทำให้เราทุกข์เราก็หยุดความอยากได้ไม่อยากได้ ต่อไปความอยากตัวนั้นก็จะไม่มีโผล่วันโผล่ขึ้นมาอีกเนี่ย นี่แหละคือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า รู้ว่าความทุกข์ของใจ เกิดจากความอยากทั้งสามคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่ และการจะดับ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาได้ ก็ต้องเห็นสิ่งที่ตัณหาอยากได้ว่าเป็นทุกข์นั่นเอง เป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมันถ้าได้มาแล้วจะต้องทุกข์ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็อย่าอย่าได้มา เช่นคนที่อยากจะมีแฟนนี่อย่าไปมีแฟนนะ มีแล้วทุกข์เนาะรับประกันได้การจะหยุดการมีอยากมีแฟนได้ต้องก็ต้องเห็นคนที่เขาดูคนที่เขามีแฟนว่าเป็นยังไง เขามีแฟนแล้วเป็นยังไงเขาสุขหรือเขาทุกข์ เขาสุขเขาสุขบ้างแต่เวลาทุกข์นี่มันทุกข์ทุกข์มากกว่าสุขอ่ะ คือเวลาสุขนี่มันสุขแบบ กำมือเนี่ยแต่เวลามันทุกข์นี่มันทุกข์แบบ ตุ่มน้ำเนี่ยมัน ถึงอยากจะฆ่าตัวตายเวลาทุกข์กับแฟนเนี่ยใช่ไหม แต่เวลาสุขกับแฟนมันก็ ก็สุขอะแต่มันมันไม่มันไม่สุขเท่ากับทุกข์อะ เราต้องใช้ปัญญาถึงจะเห็นความทุกข์ในสิ่งต่างๆที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น พอเราเห็นว่ามันทุกข์เราก็จะไม่เอาดีกว่า เราก็จะไม่อยากได้ ความอยากก็จะหายไปไม่ต้องบังคับมันพอรู้ว่าสิ่งที่เราอยากได้เป็นยาพิษเราจะกล้าเอามาไหม ถ้าเครื่องดื่มเขาติดป้ายกะโหลก กะโหลกไขว้ด้วยกระดูกนี่เราอันตราย ห้ามดื่ม เรากล้าเอามาดื่มไหมไม่กล้าดื่ม ฉันใดขอให้เรามองทุกอย่างในโลกนี้เป็นเหมือน กะโหลกควาดด้วยกระดูกเนี่ย ให้เห็นตัวนี้ไว้นะไม่ว่าจะในลาภยศสรรเสริญในรูปเสียงกลิ่นรสอะไรต่างๆมันเป็นอย่างนั้นทั้งนั้น